สวัสดีครับนักเรียน สำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2นะครับในการทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ประถมศึกษาปีที่4นะครับ เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะครับก็เรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนดูภาพและจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับ นักเรียนเราดูจากภาพนะครับในภาพนั้นเรา มีสิ่งมีชีวิต หลายอย่างนะครับ สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่ สิ่งที่สามารถ เจริญเติบโตได้นะครับสิ่งที่สามารถเจริญเติบโตได้ อย่างต้นไม้ต้นมะม่วงเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็นับเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ ดอกไม้เห็ดเก้งแมงปอดอกบัวเป็ดกบผีเสื้อปลาหญ้าพวกนี้นะครับนับเป็นสิ่งมีชีวิตหมดเลย ทีนี้ ถ้านักเรียนได้รูปหรือได้แผ่นงานไปในแบบที่เป็น ขาวดำนะครับไม่มีสีก็ให้นักเรียนระบายสีลงมานะครับให้สวยงามนะครับ ทีนี้เรามาลองมาดูกัน ข้อที่1นะครับ สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ได้แก่อะไรบ้างนักเรียนก็ลองดูในภาพนะครับรูปภาพแล้วก็เอาคำเหล่านี้มาเติมลงไปใน ประโยคให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่2ก็เหมือนกันนะครับสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มพืชนะครับได้แก่อะไรบ้างแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่สัตว์และก็ไม่ใช่พืชนะครับ คืออะไรนักเรียนก็ลองดูนะครับว่า ในสิ่งที่นักเรียนเห็นในรอบๆในรูปภาพนั้น มีอะไรบ้างนะครับ คงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนชั้นป .4 แล้วนะครับโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ ก็คุณครูแสงสูรขอจบการอธิบายใบงานวิทยาศาสตร์ป .4 แต่เพียงเท่านี้ มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณครูประจำชั้นนะครับ แล้วก็สามารถทัก คุณครูมาได้นะครับใน เพจโรงเรียนหรือว่าในช่องทางต่างๆของทางโรงเรียน ติดตามข่าวสารได้จากทางโรงเรียนทางเพจโรงเรียนนะครับช่องทางติดต่อต่างๆครับครูประจำชั้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวถ้าเรามีเรียนการเรียนการสอนแบบออนไลน์อีกเดี๋ยวก็คุณครูจะมีใบงานที่3มาให้ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูแสงสุขขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ